งานผ่าหน้าเข้ามาแล้วนะคะ และแบบน่ารักมากค่ะ มีทั้งลดราคาแล้วก็มีของแถมให้ดูกันให้จบคลิปนะคะ มี 3 สีสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิสาเสื้อสวยกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นงานผ่าหน้าที่หลายท่านรอคอยนะคะ สวมใส่ง่ายสวมใส่สบายค่ะ และความเก๋คือเป็นกระดุมคู่แบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดงานกันหลังจากนี้ค่ะ ท่านไหนนะคะไม่เคยดูงานของนิสามาก่อนนะคะ เดี๋ยวนิสาค่ะ จะใส่เสื้อแต่ละตัวให้ดูพร้อมกับขึ้นรูปนิ่งค่ะ ด้านบนเดี๋ยวนี้ใส่รหัสรุ่นพร้อมกับชื่อสีไว้นะคะ และด้านล่างตรงนี้นี่จะใส่รหัสไลน์กับเบอร์โทรของทางร้านไว้นะคะ สะดวกทางไหนติดต่อช่องทางนั้นได้เลยค่ะ เบอร์โทร 062-824-7456 นิสารับสายเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูอันดับแรกเราดูของแถมกันก่อนดีกว่านะคะ ของแถมชิ้นแรกของนี้นะคะ อันนี้จะเป็น เข็มกลัดนะคะ พระนามย่อนะคะ เข็มกลัดไว้อาลัยนะคะ พระนามย่อสกนะคะ ก็คือจะเป็นสูงประมาณเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ สูงประมาณ 1 นิ้วครึ่งถึงเกือบ2 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็นแบบเนี้ย งานดีเลยค่ะ รอบที่แล้วได้กันไปหลายท่านนี้สั่งเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลายท่านยังไม่ได้นะคะ แล้วก็บอกว่าจากสั่งจองเสื้อรอบที่แล้วไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือวันนี้เข้ามาอีก 50 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ของแจกปีใหม่รอบนี้นะคะ อันนี้ถ้าดูอย่างนี้จะเห็นชัดกว่า จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ให้ดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ น่ารักมาก เป็นไข่มุกนะคะ แล้วด้านบนก็จะมีประดับเป็นเพชร เป็นคริสตัลด้วยนะคะ แล้วก็ทำเป็นพวงแบบนี้ คือดูหรูหราไฮโซอย่างที่สุดค่ะสำหรับพวงกุญแจลูกนี้นะคะ ดังนั้นท่านไหนที่สั่งเสื้อรอบนี้นะคะ จะได้ของแถมไป 2 อย่างเลยค่ะ ก็คือเป็นเข็มกลัดอันนี้นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เป็นพวงกุญแจพวงองุ่นแบบนี้อีก 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็พิเศษ ขั้นที่ 3 อันดับชิ้นแรกนะคะ พิเศษ 1 ก็คือแถมเข็มกลัดพระนามย่อ พิเศษ 2 คือแถมพวงกุญแจไข่มุกนะคะ พิเศษ 3 ค่ะ ท่านไหนนะคะที่สั่งซื้อภายในวันที่ 7 เดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็คือนี่จะมีส่วนลดให้ไปเลยค่ะ ตัวละ 100 บาทนะคะ ดังนั้นต้องรีบสั่งกันแล้วค่ะ เพราะว่าของแถมก็มีจำกัด สินค้าก็มีจำกัดด้วยค่ะ มาดูรายละเอียดงานกันดีกว่านะคะ หนึ่งเดียวที่ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเป็นงานผ่าหน้าและที่พิเศษมากๆ จะเห็นว่ากระดุมนี้ทำเป็นกระดุมคู่นะคะ ไม่ค่อยมีใครทำกันมีที่นิสาเสื้อสวยนี่แหละค่ะ แล้วกระดุมที่นี้เลือกใช้นะคะ จะเป็นกระดุมตัวแพงที่สุดเกรดญี่ปุ่นนะคะ จะเห็นว่าถ้านี้หมุนตัวเนี่ยเขาจะมีความมันเงาแวบๆเหมือนมุกแท้นะคะ เพราะว่านี่เลือกใช้ตัวที่แพงที่สุดจริงๆค่ะ เพื่อส่งให้เสื้อของเราสวยที่สุดค่ะ ตรงนี้นี่แต่งเป็นลายลูกไม้ทางลงแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมคะเป็นเส้นทางลงค่ะ เขาจะพรางสายตานะคะ เป็นเส้นนำสายตาแนวดิ่งทำให้ดูเพรียวมากขึ้นค่ะ ตัวเสื้อตรงนี้นะคะจะเป็นผ้าดัชเชสค่ะ เกรดนอกเช่นกันค่ะ เป็นตัวที่เขาใช้ทำชุดราตรีที่แพงๆ เป็นตัวที่เขาใช้ทำชุดแต่งงานกันนะคะ แขนกระบอกด้านบนค่ะ ต่อปลายด้วยนี้ค่ะ เนี่ยรุ่นนิดเดียวมากจะไม่บานมากจะไม่พองมากนะคะ เพราะว่านี่แบบส่วนตัวนี้ไม่ชอบความพองมาก แค่แต่งให้มันดูแบบเข้ารับกันตรงนี้ แล้วก็ดูให้มีความหวานมากขึ้นสำหรับเสื้อตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นี่ลืมแจ้งนะคะ นี้ใส่ซับในเป็นผ้าตะข่ายไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่แบบว่าแพ้ง่ายคันง่ายไม่ต้องกังวลค่ะ เนื้อลูกไม้จะไม่ถูกตัวท่านเลย เพราะว่าตรงนี้นี่ใส่ตะข่ายไว้ให้ ตรงวงแขนตรงนี้มีกุ้นไว้ให้ค่ะ รอบตัวคือไม่โดนแบบไม่คันแน่นอนค่ะ มองจากด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ สีแรกนะคะจะเป็นสีชมพูบัวหลวงค่ะ แบบที่นี่ขึ้นรูปนิ่งไว้ให้นี้นะคะ จะเป็นชมพูคล้ายๆกับดอกบัวที่เราใช้บูชาพระบัวชมพูแบบนั้นเลยค่ะ คือสีสวยงามตาละมุนมากนะคะ ช่วงนี้หลายๆท่านได้การ์ดไปงานมงคลงานแต่งงานเนาะก็สีนี้ก็น่าจะเป็นสีที่เหมาะสมสำหรับออกงานนะคะ สีที่2นะคะจะเป็นสีเขียวยอดตอง สี สวยมากแบบสวยอะค่ะ สวยตะโกนมากๆ ไม่ น่าจะครั้งสุดท้ายที่ทำอะน่าจะไปประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเลยนะคะ คือแบบสีโทนนี้คือแบบ สวยอะไรขนาดนี้เดี๋ยวดูรูปนิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ คือ นี่พูดทุกครั้งว่านี่ถ่ายจากของจริงนะคะ แล้วก็คือของจริงอะสวยแบบที่เห็นเลยนะคะ ของนี้นะคะจะให้ลูกค้าดูรูปที่ขึ้นหุ่นเป็นหลักนะคะ เพราะว่ารูปที่ขึ้นหุ่นเนี่ยจะถ่ายจากกล้องดิจิตอลนะคะ ก็คือมันจะไม่ค่อยหลอกตาเท่าไหร่สีจะค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดดังนั้น รูปที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้คือใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด คือสีสวยอย่างที่เห็นเลยค่ะ ท่านไหนยังไม่มีสีนี้ในตู้แนะนำเก็บเลยนะคะ และสีที่3นะคะจะเป็นสีฟ้าใสค่ะ ช่วงนี้นะคะ งานแต่งแน่นมากธีมสีฟ้าต้องมีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูรูปนิ่งกันดีกว่านะคะ เป็นสีฟ้าโทนสวยหวานมากๆเลยค่ะ ปลายปีแบบนี้นะคะ หลายๆงานค่ะ ระบุมาในการ์ดเชิญเลยนะคะ ว่าขอสีฟ้าธีมงานสีฟ้า อันนี้เป็นสีฟ้าที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ แบบสีฟ้าแบบไม่ผิดระเบียบเลยค่ะ เข้าไปคือทุกคนทราบเลยว่าสีฟ้าและสีสวยหวานมาก ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป สวยตามรูปที่เห็นเลยค่ะ โอเคนะคะ ทั้งหมดมี 3 สีตามที่นิสาขึ้นรูปและใส่ให้ดูเลยนะคะ ไซส์มีเช่นเคยค่ะ 38 40 42 44 และ 46 นะคะ ท่านไหนไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องใช้ไซส์ไหนนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวนิสาและแอดมินช่วยดูไซส์ให้นะคะ และพิเศษค่ะ รุ่นนี้นะคะ ปีที่แล้วเราเคยทำกันแล้วครั้งหนึ่งจำได้ใช่ไหมคะ ก็ขายหมดไปแล้ว ปีที่แล้วเราขายกันที่ราคา 1,290 บาท ปีนี้ยังยืนราคาเดิมค่ะ และพิเศษคือท่านที่สั่งซื้อภายในวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะคะ นิสามีส่วนลดให้ตัวละ 100 บาทค่ะ จาก 1,290 บาท เหลือ 1,190 บาท จัดส่งฟรีไปเลยค่ะ แต่ถ้าหมดโปรวันที่ 7 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอกระปรับเป็นราคาเดิมค่ะ โอเคนะคะ ท่านไหนสนใจค่ะ ติดต่อนิสาเข้ามาได้เลยนะคะ 0628247456 ยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ